สวัสดีพี่น้องป้องปายสุผู้สุคนเด้อ FC ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ FC โตเกียวมิวสิคทุกท่านเด้อจ้า พี่น้อง เจ๊ดวงสิพามาจ๊วด ในส่วนของตารางงานค่ายเพลงโตเกียวมิวสิคพี่น้อง ประจำเดือนตุลาคม 2567 อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย คิวงานมาแล้วจ้า ว่าซั่นว่าทางค่ายเพลงเพิ่นกะได้โพสต์ตารางงานไว้ล่าสุดพี่น้อง เดี๋ยวเจ๊ดวงกะสิอ่านสู่ฟังเด้อ ว่าวันที่ 1 จนถึงวันที่ 31 ตุลานี่ มีไปแสดงอยู่ไสแหน่พี่น้อง ไปบัดนี้เจ๊ดวงสิพาจ๊วดคิวงานตั้งแต่วันที่ 1 ฮอดสิ้นเดือนกักพี่น้อง วันที่ 1 ถ่ายโปสเตอร์ทีเซอร์พี่น้อง คิวงานวันที่ 2 กะซ้อมสคริปต์ใหม่ ส่วนวันที่ 3 เพิ่นกะยังว่างไว้อยู่ แล้วกะวันที่ 4 โตเกียวลำซิ่ง วัดสว่างสันติธรรม อำเภอเมือง จังหวัดอุดรธานีพี่น้อง วันที่ 5 วันที่ 6 ซ้อมกลุ่มปิดเด้อพี่น้องเด้อ ส่วนวันที่ 7 กะไลฟ์สตรีม EP 29 โตเกียวโปงลางออนซอนพี่น้อง อย่าลืมซื้อบัตรเข้ารับชมกันได้ EP 29 ส่วนวันที่ 8 พี่น้อง เข้าห้องอัดซ้อมสคริปต์ใหม่ วันที่ 9 คอนเสิร์ตงานของดี ท่าตะเกียบ หน้าที่ว่าการท่าตะเกียบ จังหวัดฉะเชิงเทราพี่น้อง ส่วนวันที่ 10 ไลฟ์มาราธอนโปรสินค้า ส่วนวันที่ 11 ทางค่ายเพิ่นก็ยังว่างไว้อยู่พี่น้อง เดี๋ยวก็สิมีทางเจ้าภาพจับจองในวันที่ว่างเนาะ วันที่ 12 หอกาญจนา จังหวัดขอนแก่นพี่น้อง บอสแล้วกะทีมแดนเซอร์ ส่วนวันที่ 13 ถ่ายโปสเตอร์ปรับลุคศิลปิน ปาดโธ่ บ่ว่าสิเป็นงานคอนเสิร์ต บ่ว่าสิเป็นงานกลุ่มปิด บ่ว่าสิเป็นงานถ่ายแบบถ่ายโปสเตอร์พี่น้อง สุดยอดคักอีหลี ส่วนวันที่ 14 กะถ่ายโปสเตอร์ปรับลุคศิลปินพี่น้อง วันที่ 15 คอนเสิร์ตเต็มวง อยู่บึงแก่นนครพี่น้อง บึงแก่นนคร จังหวัดขอนแก่น วันที่ 16 พี่น้อง วันที่ 16 กลุ่มปิดไลฟ์สตรีม ส่วนวันที่ 17 ก็ยังว่างไว้อยู่พี่น้อง แล้วก็วันที่ 18 ป๊าด วันที่ 18 งานที่ 1 งานที่ 2 พู้นเด้ ส่วนงานที่ 1 รถแห่โตเกียว งานบุญกฐิน อยู่อำเภอเมือง จังหวัดขอนแก่นพี่น้อง งานที่ 2 ของวันที่ 18 เด้ออันนี้ คอนเสิร์ตเดี่ยวน้องยูริโตเกียวมิวสิคพี่น้อง อยู่เขาใหญ่ จังหวัดนครราชสีมา ส่วนวันที่ 19 ก็มี สามงานด้วยกันพี่น้อง อันนี้ก็เป็นงานที่หนึ่ง รถแห่โตเกียว บุญกฐินอีกแล้วพี่น้อง บ้านโนนจาน ตำบลโนนจาน อำเภอบัวลาย จังหวัดนครราชสีมาพี่น้อง ส่วนงานที่สอง คอนเสิร์ตโตเกียวมิวสิก งานวัดบ้านเสมาใหญ่ ตำบลเสมาใหญ่ อำเภอบัวใหญ่ จังหวัดนครราชสีมาพี่น้อง ส่วนงานที่สาม คอนเสิร์ตโตเกียวลำซิ่ง เทอร์มินอลชั้น 4 งานเลี้ยงสัมมนา อำเภอเมือง จังหวัดนครราชสีมาพี่น้อง ส่วนวันที่ 20 เด้อพี่น้องเด้อ วันที่ 20 รถแห่โตเกียวเต็มวง บ้านคุณมิ้น คอนลาลิส วันที่ 21 ก็รถแห่โตเกียวอีกพี่น้อง บ้านหนองกุ้งใต้ ตำบลกุดบง อำเภอโพนพิสัย จังหวัดหนองคาย พี่น้องทางหนองคายก็ไปยาวนำเพิ่นเด้อพี่น้อง วันที่ 21 ส่วนวันที่ 22 กลุ่มปิดไลฟ์สตรีม แล้วก็วันที่ 23 บอสถ่ายรายการหมอลำไอดอลพี่น้อง ส่วนมื้อที่ว่างอยู่ก็เป็น 24 25 เด้อพี่น้องเด้อ พี่น้องท่านใดสนใจรถแห่ สนใจคอนเสิร์ตเต็มวงโตเกียวมิวสิก ก็ติดต่อจ้างเพิ่นไปได้เด้อพี่น้อง ส่วนวันที่ 26 พี่น้อง บอสถ่ายรายการหมอลำไอดอล ตอน 9 โมงฮอดทุ่มหนึ่ง ป๊าด เฮ็ดงานคักเฮ็ดงานแหน่เนาะบอสก็เลย คอนเสิร์ตโตเกียวเต็มวง วัดไผ่ล้อม จังหวัดนครปฐม ตอน 4 ทุ่มอีกพี่น้อง ตั้งแต่เช้าฮอดแลง ฮอดเดิกกักพี่น้อง ส่วนวันที่ 27 คอนเสิร์ตโตเกียวเต็มวง งานบุญประจำปี อำเภอนาตาล จังหวัดอุบลราชธานีพี่น้อง สิเหมาเบิดเดือนเลยบ่ภาคอีสานนี่ สุดยอดอีหลีพี่น้อง ในส่วนของวันที่ 28 บัดทีนี้ รถแห่โตเกียว ณ ตลาดนัดป้าบี บ้านโคกสี อำเภอยางตลาด จังหวัดกาฬสินธุ์พี่น้อง พี่น้องชาวกาฬสินธุ์ก็อย่าลืมไปเต้นไปยาวนำเพิ่นเด้อ รถแห่ไปบริการถึงที่แล้ว ณ ตลาดนัดป้าบี บ้านโคกสี ว่าซั่นว่าพี่น้อง ส่วนวันที่ 29 ก็ยังบ่ทันมีคิวงานเนาะ ส่วนวันที่ 30 ซ้อมกลุ่มปิด นั่นล่ะพี่น้อง สิ้นเดือนบัดทีนี้ วันที่ 31 กะกลุ่มปิดไลฟ์สตรีม ป๊าด ยังมีวันว่าง แต่ก็ยังมีมื้อว่างบ่กี่มื้อเองพี่น้อง พี่น้องท่านใดติดต่องานกะสามารถติดต่อเข้าไปที่ค่ายเพลงโตเกียวมิวสิกได้เด้อจ้า มื้อนี้เจ๊ดวงก็เลยได้เอาข่าว เอาคิวงานมาอัปเดต ฝากพี่น้องทุกท่านไว้เด้อ เทื่อพี่น้องสนใจเนาะ ป๊าด เดือนตุลาแล้ว ทางค่ายเพลงโตเกียวมิวสิก ในส่วนของรถแห่โตเกียว เพิ่นไปเล่นไสแหน่ พี่น้องกะได้เลย เข้ามาเบิ่งของเจ๊ดวงได้เลยพี่น้อง กะแชร์ฝากกันเบิ่งเด้อ ข่าวมาอัปเดตสู่ฟังใหม่ เดี๋ยวเจ๊ดวงสิเอามาฝากพี่น้องใหม่เด้อ คลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเจ๊ดวงไว้แหน่เด้อจ้า สวัสดีจ้า